ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนฮักควายนะครับ พบกันอีกสำหรับมื้อนี้นะครับ มาอัปเดตให้พี่หมู่โฟมนะครับ หมู่โฟมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับ
ตอนนี้เฮาอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่คอกควายธินภัทรฟาร์มควายงามครับ ที่ตั้งก็บ้านม่วงครับอำเภอหนองหานนะครับตำบลหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอหนองหาน
ครับ
บ้านม่วงนะครับตำบลหนองหานนะครับมื้อนี้ก็พากับเซียนปิงนะครับมาเบิ่งนะครับ เอาตัวแรกครับเห็นอยู่นี่
ตัวนี้
ชื่อหยังครับนี่
ชื่อว่าน้องลำรวยครับ
น้องลำรวย
น้องลำรวยเป็นตัวแม่นะครับ เป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่
ครับ
นะครับ
ส่วนเราก็นะครับกับพ่อกับแก้วขวัญนะครับ พอเผือกครับ แก้วขวัญ
แก้วขวัญลูกล้านชลบุรีเนาะ
แม่นครับ ส่วนแม่จะเป็นแม่นง แม่นงนี่ก็เป็นสายปานสุรินทร์บวกดาวซีพีครับ
สายอมตะเลยตัวนี้
แม่นครับ
สิเป็นสายเอาง่ายๆคือสายชลบุรีบวกกับดาวซีพีนะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้น้องร่ำรวย อายุเท่าไรครับนี่
2 ปี 4 เดือน
2 ปี 4 เดือนนะครับ
ครับ
แสดงว่ายังฟันน้ำนมอยู่บ่ครับ
แม่นครับฟันน้ำนมอยู่ครับ
ฟันน้ำนมนะครับ ความสูงครับตอนนี้
ก็สูงกับประมาณ140ครับ
ความสูง
ครับ
140 บวกลบเนาะ
แม่นครับ
นะครับ ประมาณนี้ แล้วผลงานในสนามมีไหมครับ
ผลงานกับมีให้เห็นแล้วครับเมื่องานทุ่งฝนครับ
ครับ
งานใหญ่ของอุดรครับ ก็ได้รุ่นทั่วไปครับรุ่นทั่วไป ได้รองอันดับที่4ครับ
รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์
ฟันน้ำนมจูเนียร์
นะครับไม่เกิน 140เอาง่ายคือได้ที่หาเนาะ
ส่วนสูงไม่เกิน140นะครับ แม่นครับ จากกล้วย30กว่าตัวครับ
30 กว่าตัวรอบทั่วประเทศเลย
แม่นก็ถือว่าประทับใจครับมันเป็นเที่ยแรกเนาะเพิ่งเอาเข้าสนามนะครับ
ครับมีอีกบ่ครับผลงาน
ก็ ได้รางวัลเลยแล้วก็งานต่อมาก็เป็นงานอยู่อำเภอครับทุ่งฝนครับ
เพื่อทุ่งฝนที่เก่า
ก็ ได้รองอันดับที่2ครับ ที่3ครับ
ที่3นะครับ
ที่3ครับจะควายกับประมาณ30กว่าตัวครับ
นี่ครับ จุดเด่นเพิ่นมีอย่างเนี้ยครับตัวนี้
30 เกือบ 40 จุดเด่นก็จะเป็นอัตลักษณ์ครับ อัตลักษณ์ชัดอ่องข้อครับตาแต้มแก้มจำนะครับถุงเท้าขาว
ลำ
หางลามครับ
ตัวดีเนาะ
พูดถึงมันกับลำตัว smooth ไหมครับ มันเป็นควายแบบเกิงนะครับ เบิ่งไง
ครับ
ครับ
เซียนปิงม่องว่างเลยครับตัวนี้
ลำ
อนาคตไกลครับตัวนี้ ฟังจากชื่อแล้วครับ ผู้ใดได้ไปเลี้ยงนี่มีแต่ร่ำแต่รวยครับ
แม่นครับ แม่น
ทำด้วยผลงานมีให้เห็น
ครับ
นะครับ มีรางวัลทุกสนามที่เพิ่นไป แล้วบัดนี้วางแผนวางเลยครับตัวนี้
ตอนนี้ก็ยังพันในผสมนะครับยังไม่ผสมก็ว่าจะไปเดินสนามอีกครับ
เอาไปเดินสนามอีกเนาะ
แต่ว่าถ้ามีคนสนใจหรือว่ามักนำก็ แบ่งอยู่ครับ แบ่งอยู่ครับ
แบ่งเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรก็
ลืมเบอร์โทรนะครับ
093-5311422
นี่ครับ
ครับ หมู่โฟมครับ
พี่หมู่โฟมนะครับ
ครับ
หรือติดต่อทางเฟซบุ๊กก็ได้เนาะ
แม่นครับ เฟซบุ๊ก
ทักมาทางเพจก็ได้
พี่หมู่โฟม เพจก็ทินภัทรฟาร์มควายงาม
นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ เบอร์โทร
อันนี้ก็เปิดประมาณหลักขีดนี่นะครับ
เปิด
5 ขีดครับ
เท่าไหร่ครับ
5 ขีด
5 ขีด
ราคาเลยครับ 5 ขีดครับ
เอามาต่อรองเอา
แม่นครับ
นี่ครับ 2 ปี 4 เดือนนะครับ
2 ปี 4 เดือน
ฟันน้ำนม
ครับ
ตัวเมีย เดี๋ยว
ตัวเมีย
หมุนให้เบิ่งด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่ เป็นจั่งใดนะครับ คือมื้อนี้อากาศร้อนนะครับ เลยถ่ายเพิ่นในคอกเลยนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนออกไปข้างนอก เพิ่นบ่นิ่งนะครับ ลองออกไปแล้ว
ไป ไป ไป
ขออนุญาตถ่ายในคอกให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ลำตัวลึกครับตัวนี้ อ่างสิใหญ่แน่นอนครับ
ท้ายกำลังมาครับ
ท้ายก็ดีครับ
ดากเขากำลัง เนื้อกำลังมาเลย ตามอายุแล้วครับ
นะครับ ด้านหน้านะครับ เบื้องด้านหน้านะ นี่นะครับ น้องร่ำรวยนะครับ
ไป มา มา
พ่อแก้วขวัญ
พ่อแก้วขวัญ
พ่อเผือก แม่กับเผือกนี่เนาะ
แม่น แม่เผือก
แต่ว่าได้อันนี้ครับ
ลูกออกมาดำครับ
เบิ่งเอาเลยครับ
อัตลักษณ์
หนาๆ
ชัดดีครับ
นะครับ เปิด 5 ขีด แต่ว่ามาต่อเอา
ครับ
สิได้เท่าใดนะครับ ใครมักรางวัลในสนามมีนะครับ ฟันน้ำนมนะครับ
ถ้าเอาไปในสนามกับโอกาสติดอยู่ครับนี่ครับ ครับถ้ามีเวลาเอาไปนะครับ
นะครับ นะครับ
เอาไปต่อยอดนะครับ กับบ่ผิดหวังนะครับ เพราะว่า ถ้าควายดีแล้วมันก็ ถ้าเข้าสนามก็
ครับ
มีโอกาสเนาะ ได้รางวัล
นี่นะครับ เบอร์โทรอีกรอบครับ เบอร์โทร
093-5311422
นะครับ น้องร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวต่อไปอีกนะครับ ยังมีตัวต่อไป เอา เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาครับ มาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ ตัวผู้
เอา มีชื่อว่าหยังครับนี่
ตัวนี้ชื่อว่าน้องขุนเงิน
ขุนเงิน
ครับ
นะครับ
น้องขุนเงิน กะเราก่อนนะครับ กะพ่อคือบัวเงินนะครับ เป็นลูกของเงินอุทัยครับ ครับ
พ่อนี่เจ้าบัวเงิน แต่ว่าเป็นลูกของเงินอุทัย
แม่นครับ
นะครับ
ครับ ส่วนแม่ก็เป็นแม่วันใหม่
แม่วันใหม่ แม่วันใหม่อยู่นี่เนาะครับ
ครับ เป็น
อยู่คอก
ควายเราเก่าสายเพชรอุดรครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราสิไปพาไปถ่ายแม่เขากับน้องเขานี่เป็นที่เด็ดเลย
ครับ
น้องสาวนะครับ บอกเลยว่าที่เด็ด
อันนี้
คลิปต่อไปนี่
อายุกะ 2 ปี 1 เดือน
2 ปี 1 เดือนนะครับ
ครับ
กับความสูง
ส่วนสูงประมาณ 144 145 ครับ
ประมาณนี้นะครับ 144 145 นะครับ ตอนนี้ได้พาไปเดินสนามมาเทียบครับตัวนี้
ยังไม่ทันได้ออกไปครับบ่มีเวลา
ไปนะครับ
ทำเนื้อทำตัวครับ
ยังฟันน้ำนม
แม่นครับ
นี่นะครับ ประมาณ 145 นะครับ
ครับ
2 ปีกับอีก 1 เดือนนะครับ
ตัวนี้ก็
เงิน
ต้นโตนะครับต้นโตเขาก็ สมส่วนกันครับ สมมุติ
ครับ
ถ่ายมะนาวนะครับ ถ่ายมะนาวหางกระลามนะครับ หางนี่ยาวครับ
หางดี
นะครับพัวหาง
เกือบถึงพื้นนะครับ
เกือบจด นิ้วก้อยนะครับกับเรื่องของอัตลักษณ์นั่นนะครับ อัตลักษณ์
แต่ว่าลำตัว smooth เนาะ
แม่นครับ smooth
smooth ลงตัวเลยสาย
ตามสไตล์สายเงินอุทัยครับ
สายเงินอุทัยนะครับ
ก็อาจจะไม่ได้สูงอย่างไรนะแต่ว่าก็ให้เรื่องความรอความ
เป็นควายงามนะครับ
smooth ครับ
สำหรับผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงนี่
แม่นครับ
แบ่งบ่ครับนี่
แบ่งครับแบ่ง
แบ่งนะครับ
แบ่งกับราคากับ
เท่าใดครับเปิดไว้
ขีดน้อยๆนะครับ
เท่าใดก็ครับ
150,000ครับ150,000
เอาขีดเครื่อง
เปิดเลยครับ150,000ครับ
เปิด150,000มาต่อเอานะครับ
แม่นครับก็ถือว่าเอาไปก็ได้เดินสนามนะครับเพราะยังไม่เคยเข้าสนาม
ถ้าต่อดีๆมีรุ่นนะครับรุดแสนได้อยู่
แม่นครับ
แต่ต่อเอานะครับ มาบอกเอา
ลอง
แสนได้ตัวนี้
มาเบิ่งกันครับ
เปิดไป150,000ซื้อ
คาถาดี
นะครับล่องไปเปื่อยไว้ให้เราละตัวนี้นะครับ เอาเดี๋ยวคอยยางวนเบิงลำตัวลำชิงคนเนี่ยนะครับ
มาก็
ครับด้านหน้านะครับนี่คุณเงินนะครับ สายเงินอุทัยนะครับ เอาถ่ายนะครับหันถ่ายนะครับ มันเป็นข้วยที่โตมัน smooth สมส่วน
เบิ่งถ่ายครับ
นะครับถ่ายพัวหาง
ถ่ายกับพวกหางครับ
ไข่ก็ดีอยู่นะครับไข่ใหญ่เลยล่ะนะครับถ่ายดีครับถ่าย
ถ่ายดีถ่ายง่ายได้แม่ครับ
กว้างเลยครับ
ถ่ายศอกเหงื่อกันได้ครับ
เอาหมุนด้านหน้ามันนะครับหมุนด้านหน้ามันเนี่ยนะครับ
ไปไปเคลียร์
นี่ครับ เจ้า
ขุนเงิน
ขุนเงินนะครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ขอเบอร์โทรไว้นะครับ เพื่อมีคนอยากได้ไปคุ้มฝูง
093 531 1422
093 อีกรอบนะครับ
093 531 1422
นะครับ
เบิ้งหน้าเขาครับ
ติดต่อมาได้พี่หมูโฟมครับนี่ครับหน้าเขา
กำลังเป็นหนุ่มครับกำลังเป็นหนุ่ม
นี่แม่เพิ่นนะครับนี่แม่เพิ่นนะครับนี่กับน้องสาวเพิ่นนี่บอกเลยว่าเด็ดครับน้องสาวนี่อายุเพิ่ง6 เดือนนี่เด็ดเดี๋ยวอย่าเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เปิด 150,000 ครับ แต่ว่าผมว่าหลุดแสนได้นะครับ ตัวนี้ ลองถามๆ มึงอยู่
ลองมาเบิ่งครับ
นะครับ
ลองเบิ่ง โทรมาถามกันได้
145 นะครับ
ครับ
อายุ 2 ปี 1 เดือน
แม่นครับ
ครับ ควายตัวนี้ผมการันตีอายุอีหยังให้ได้ เพราะว่าเคยอยู่กับผมมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แม่ก็อยู่นี่นะครับ แม่ก็อยู่นี่นะครับ เอา เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไปเบิ่งที่เด็ดเลย น้องสาวของเขานี่แหละนะครับ น้องสาวเจ้าขุนเงินนี่ ผมบอกเลยว่าเด็ดแฮงครับตัวนี้ ใครเห็นก็อยากได้นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ คลิปต่อไป